และเรื่องเจ้าบอลลูนนี้ก็คงจะเป็นโจทย์ใหญ่ให้ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐต้องเตรียมตัวในช่วงเวลาของการแถลงผลงานแถลงนโยบายต่อสภาคองเกรสที่จะมีขึ้นในวันนี้ตามเวลาในสหรัฐนะคะและคาดว่าเรื่องบอลลูนนี้แหละที่จะถูกสสพรรครีพับลิกันสอบถามและโจมตีอย่างมากค่ะ คาดว่าประธานาธิบดีไบเดนจะต้องถูกตั้งคำถามอย่างหนักเรื่องการรับมือของรัฐบาลและการตัดสินใจเกี่ยวกับบอลลูนนะคะเพราะว่าขณะนี้เรื่องนี้กำลังเป็นข่าวใหญ่ คนอเมริกันให้ความสำคัญกันมากค่ะและกลายเป็นเสียงวิจารณ์อย่างหนักต่อโจไบเดน ขณะที่ในช่วงเวลานี้พรรครีพับลิกันครองเสียงข้างมากในสภาล่างของสหรัฐถ้ามีการลงมติกันเรื่องบอลลูนที่เข้าไปในสหรัฐหรือมีการไต่สวนข้อมูลกันเรื่องนี้ตามที่พรรครีพับลิกันวางแผนไว้ไบเดนก็อาจจะตกที่นั่งลำบากเพราะว่าก็คงจะต้องไปอธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงตัดสินใจยิงบอลลูนให้ตกลงมาหลังจากที่บอลลูนเข้าไปลอยอยู่ในสหรัฐอยู่หลายวันหมายความว่าทำไมถึงรออยู่นานขนาดนั้น นอกจากเรื่องนี้ทางประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐจากพรรครีพับลิกันก็เตรียมที่จะตั้งคำถามต่อไบเดนอย่างมากเรื่องนโยบายเศรษฐกิจค่ะ
Thanks to four years of runaway spending by the Democrats, they increased annual discretionary spending by four hundred billion dollars. That's a thirty percent increase in just four years. They took our nation's credit card, spent like crazy, and left us in deep debt. But not once did they seek or accept any responsibility. Instead, they doubled down.
คาดว่าไบเดนจะย้ำความสำเร็จในสองปีแรกที่เป็นประธานาธิบดีเมื่อพรรคเดโมแครตได้คุมทั้งสภาสูงและสภาล่างนะคะซึ่งได้ออกกฎหมายสำเร็จไปหลายเรื่องรวมถึงการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ลดความยากจนในเด็ก คาดว่าไบเดนจะย้ำว่าเศรษฐกิจดีขึ้นในยุคของเขา เมื่อดูจากการจ้างงานที่สูงขึ้น และการควบคุมอัตราเงินเฟ้อไว้ได้ค่ะจากที่พุ่งสูงที่สุดในรอบกว่า สี่สิบ ปี